บ้านหลังมุมคลองสามคลองหลวงจัดโปรส่วนลดเหลือเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท บนเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ตารางวา เข้ามาภายในจะเห็นว่าเราตกแต่งผนังฝ้าสร้างมิติให้ตัวบ้าน และที่สำคัญเฟอร์นิเจอร์เราให้ไปด้วยค่ะ ทั้งโซฟาโต๊ะกลางและชุดโต๊ะอาหารสี่ที่นั่ง ภายในห้องครัวเราก่อเคาน์เตอร์ครัวยาวและติดตั้งพัดลมระบายอากาศให้ค่ะมุมนี้จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ที่เราปูกระเบื้องและติดไฟส่องสว่างหมดกังวลเรื่องบ้านรกไปได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็สามารถเดินออกไปบริเวณข้างบ้านและหน้าบ้านได้สะดวกค่ะ เป็นข้อดีของบ้านหลังมุมเลยค่ะ ที่มีพื้นที่ข้างบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสิบสองค่ะ มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่เดินทางสะดวกหน้าหมู่บ้านมีทั้งรถตู้ รถสองแถวและรถเมล์ที่ไปถึงอนุสาวรีย์สามย่านเลยค่ะ สนใจสามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันค่ะ ใช้เอกสารแค่สลิปเงินเดือนและเครดิตบูโร ทักหาเรา AIEstate ยินดีดูแลค่ะ